โอ้โห โอ้นี่โอ้ฝั่งนู้นล้อเห็นไหมนี่ โอเคโอเคโอเค ไม่มีไอเลยนี่นะ นี่เห็นไหม
เกียร์ไม่หอนะ
แปดร้อยห้าสิบสี่ชั่วโมงครับทุกคน อ่ะ ดันเดี๋ยว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พล คนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับวันนี้กลับมาเจอกันที่บ้านหนองช้างเพียงตำบลท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูคูโบต้ามือสองอีกแล้วครับท่านครับท่านผู้ชมท่านกำลังท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหารถไถคูโบต้ารุ่นเล็กๆนะครับไว้ใช้สักคันหนึ่งวันนี้คลิปนี้ผมมีตัวเลือกให้กับท่านผู้ชมสองคันด้วยกันนะครับมีสามหกศูนย์แปดและมีสี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าทั้งสองคันนี้ความแตกต่างจะเป็นเช่นไรถูกอกถูกใจคันไหนโทรศัพท์กริงกลางสอบถามรายละเอียดกันได้ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่รถปีอะไรครับแต่ก่อนที่จะไปชมกันถ้าชมคลิปนี้แล้วคิดว่าถูกอกถูกใจหรือว่าเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกคนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะให้ คนอื่นได้รู้ได้เห็นการนำเสนอของผมและเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เดินทางไปหลายๆที่หลายๆ จังหวัดนะครับนำสิ่งดีๆมาเป็นทางเลือกให้กับ แฟนๆทุกคนได้รับชมกันโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยกับรถไถสองคันนี้ครับทุกคน มาดูกันใกล้ๆครับทุกคน นี่เป็นคูโบต้าสี่ศูนย์หนึ่งแปดครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด รถคันนี้เป็นรถปีหก หกสามนะครับ รถปีหกสาม มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับมี เป็นผานผานหลังนี่เป็นผาน ซี เอ็ม ที นะครับ ผานหก ซี เอ็ม ที ผานใบมีดด้านหน้านี้เป็น ตราช้างหรือเปล่านะครับเป็นตราช้างนะครับทุกคน ไปดูไมล์กัน ไมล์อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบสี่ชั่วโมงครับทุกคน แปดร้อยห้าสิบสี่ชั่วโมงครับเห็นไหมนี่ แปดร้อยห้าสิบสี่ชั่วโมงนะครับดูกันให้เห็นเห็นกันเลยครับทุกคน ดูที่สีเป็นการเก็บ นิดหน่อยครับอืมเก็บสีนิดหน่อย นี่ดูดูดูด้วยตาเปล่าเลยครับทุกคน คันนี้เข้ามาใหม่ๆนะฮะ เข้ามาใหม่ๆเลย ยางหลังนี่เป็น ยางหลังนี่เป็นโอตานิครับ ขอบยี่สิบสี่ ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลัง ส่วนเจ้ายางหน้านี้ ก็ ถือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ใช้ได้อีกปีสองปีนะครับหรืออาจจะ สองสาม ปีถ้าเราซื้อไปแล้วเราไม่ได้เอาไปรับจ้างนะครับถ้าเอาไปไถของตัวเองนะครับ ข้างล่างช่วงล่างก็ถือว่าแห้งนะครับทุกคน น้ำมันเครื่องของเหลวถ่ายให้เรียบร้อย หลังคาหลังคาเดิมครับระบบไฟเรียบร้อย แห้ง เดี๋ยวผมจะ สตาร์ทให้ดู ฟังเสียงเครื่องหน่อยเป็นไง ฟังเสียงเครื่องกันหน่อย เดี๋ยวลงมาเช็คไอ้ ล้อ แน่นดีไหมโอ้ล้อแน่นครับเนี่ย ล้อแน่นนะครับ ลูกปืนเช็คให้เรียบร้อยแล้ว อยู่ฝั่งขวากันบ้าง แน่นครับแน่น ลูกหมากลูกหมากก็แน่นครับ ลูกปืนลูกหมากล้อซ้ายขวาแน่นเลยครับทุกคน เห็นไหมแน่นนะ อืม ดูไอไอ นี่มีไอไหม ปุ๊บ อ่า ไอไม่มีนะครับทุกคน ไอไม่มี อืม เดี๋ยวดูน้ำดูดูหม้อน้ำดูหม้อน้ำ เฮ้ยอันนี้ เปิดดูหม้อน้ำ โอ้โหเหยียบอุจจาระ เห็นปะ อึ๊บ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 เอ๋เปิดเองเลยทุกคน เปิดให้ดู มา อยากให้ดูดีๆต้องเจอของดีนี่ดึงดึงปุ๊บ เฮ้ยดึง อ่ะ ปุ๊บ โอ้โห คนเดียวด้วยนี่ฮะ ฟังเสียงเครื่อง ดูน้ำดูน้ำ ดูการหมุนวนของน้ำ นี่ นี่ ปกติฮะคลิปเลยฮะแบตเตอรี่ก็แบตเตอรี่ใหม่ นี่ เป็นไง เดี๋ยวลองวิ่งโชว์หน่อย ปิดปิดปิดเลยเดี๋ยว วิ่งโชว์หน่อยวิ่งโชว์หน่อยฟังเสียงว่ามันจะหอนไหม เอ๊บอ่าโอเคมาแล้วพนักงานขับรถมาละ เมื่อกี้สตาร์ทเอง มาดูฮะคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาทครับอุปกรณ์สองชิ้นครับใบมีดด้านหน้าแล้วก็ ผานหลัง สามแสนสี่หมื่น บาทครับรถปีหกสามนะครับในราคานี้ผมก็คิดว่าโอเคเลยนะครับ ผานใหม่เลยนะ อ๋อ อ่ะลอง ทดสอบ เดินหน้าวิ่งเร็วๆหน่อยฟังเสียง อ่า เสียงนิ่มเนี่ยเครื่องนิ่มครับทุกคนเห็นไหม ไม่หอนนะฟังเสียงไม่หอนนะ ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ฟังเสียงถอยหลัง นี่ฮะไม่หอนเลยฮะเสียงไม่ดังโว้โว้โว้เลยนะ โอเคโอเคแจ๋ว นิ่ง เนียนกริบเลย อ่าเรียบร้อยครับทุกคน คันนี้สาม สี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับคันนี้แจ๋วเลยฮะใครที่กำลังมองหา อ่าที่กำลังมองหาดูฮะ นี่คันนี้เลย โอเค โฟร์ ดี เกียร์ดีแน่นอนอยู่แล้วแหละปีหกสามมาเดี๋ยวมาดูอีกคันนึงครับทุกคนโอเคคันนี้พอละ เดี๋ยวมาดูเจ้าคันนี้อีกทีอีกคันนะฮะคันนี้ แอล สามหก แอล สามหก นะครับคันนี้ไม่มีเล่มครับทุกคน คันนี้ไม่มีเล่มครับ ยางหน้านี่ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะครับยางหลังนี่ก็หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผานนี่เป็นผาน C ซี เอ็ม ซี เอ็ม ที ด้านหน้าใบด้านหน้านี่เป็นตราช้างไม้เท่าไหร่ไม้ขาดหรือเปล่า ไม่ไม่เท่าไหร่ พันพันสามป่ะ ขาดป่ะ พันสาม อ่ะลองสตาร์ทเครื่อง โอ้โหไอยกล้อขึ้นยกขึ้นยกล้อขึ้นยกล้อขึ้น เดี๋ยวจะเช็คเดี๋ยวจะเช็คล้อหน้าหน่อยโอเค แน่นแน่นนะ เก้าสิบเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับความแน่น เอออันนี้ก็แน่นครับทุกคน ลูกหมากโอ้ลูกหมากก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เอาลอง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 เบิ้ลเครื่องวะ เบิ้ลเครื่อง โอ้ อ่ะพอพอพอ จะดูไอดูดูไอหน่อย ดูไอหน่อย นี่ฮะ ไม่มีไอเลยนี่ฮะ นี่ฮะไม่มีไอนะนี่เห็นไหม โอเคเลย สามหกคันนี้นะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองทดลองทดลองทดลองวิ่งเหมือนเดิมเหมือนเดิมจะฟังเสียงว่าเกียร์มันหอนไหม อืม อ่าทุกคนคันนี้ครับ แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ มีจริงนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ไม่มีเล่มนะครับ มีใบอินวอยซ์นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท นี่เห็นไหม อุปกรณ์สองชิ้น ไม่หอนเหมือนกันนะครับคันนี้ เกียร์ไม่หอนนะ โอ้โห เดี๋ยวคันนี้จะจะให้ลองดันดีไหมนะไปดันต้นไม้นะมาที่นี่ครับต้องต้องดันนะ มาเลยมาเลย เดี๋ยวไปลองดันต้นไม้นะ ลองดันต้นไม้ดูหน่อย ดูโฟหน่อยโฟทำงานไหมเออ ดูโฟเดี๋ยวดูโฟว่าคันนี้โฟดีไหม เดี๋ยวเอาขากล้องออกก่อน อ่าดันเลยดันเลยดูดูโฟ แหมรีวิวรถต้องแบบนี้ฮะทุกคนเอาให้เห็นเลย โฟทำงานไหม เกียร์หนึ่งเลยดันไว้เอ๊บเลย นี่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 โอ้โห โอ้ฝั่งนู้นล้อเห็นไหม เนี่ยโฟดีครับโฟดีครับ เห็นไหม นี่นี่ เห็นไหมทุกคนโอเคเลยไหมฮะ นี่ โอเคโอเคโอเค ฮะโฟดีครับทุกคน ใช้ได้ดีฮะใครที่ ต้องการสามหกศูนย์แปดนะครับ ไม่มีเล่มนะครับคันนี้ไม่มีเล่มครับแต่ว่ามีใบซื้อขายใบอินไว้นะครับก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับติดต่อสอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับถ้าถูกใจคันไหนก็ทิ้งกลางสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนคลิปนี้สวัสดีครับ ดันเดี๋ยวดันดูเช็คโฟนะครับคันนี้ โอ้ผ่านได้ยังใหม่อยู่เลยนะครับ อ่ะลองเช็คโฟดูแล้วดูล้อสังเกตดูล้อทั้งสี่ล้อนะครับ เกียร์หนึ่งอัดเลยแรงๆเลย เอาให้ฟรีเลยนี่ ดูฝั่งนี้ดู นี่ฮะ โอ้โห นี่โฟดีครับโฟดี นี่ โอเคโอเคโอเคพอ